โอ้โหตัวใหญ่มากเลย ดูแม่มดด้วยอ่ะดู
หันมา
อาหันมาทีนี้ หันมาแม่มดทำหน้าไง แบบนั้นเหรอดูดีๆดูใหม่ให้ดูใหม่ให้ดูแม่มดใหม่ดูใหม่มันไม่เหมือนอ่าแม่มดทำยังไง
หันมา
อย่างนั้นเหรออาหันมาโอ้แบบนั้นเหรอ เอาแล้วมูเห็นไหมควายดอนนั่นน่ะนี่ไงนี่ไง นี่เฮ้ย เฮ้ย ไม่เคยเห็นเลย
เยอะนี่เขาเรียกควายโดด
ควายดอน ควายดอนหรือควายเผือกไง มานี่พาน้องนโมมาเที่ยวฟาร์มแกะครับ เอาความสูงเช่นเนี่ยเนี่ยตรงนี้ไงนโมไม่ถึงนะนโมแค่ หนึ่งเซนเอ้ยหนึ่งเมตรพอดีเลยนโมเข้าฟรีใช่ไหมครับ ว้าวเยี่ยมเลยเบิร์ดทำไมเข้าฟรี <laughs> ไม่ได้เสียตังค์ ปูนปูนรถไฟมาละ มาดูทหารมาดูเพื่อนทหารชี้นโมเนี่ย ไป มาทำเพื่อนทำยังไงเพื่อนทำยังไง วันทยาฮัต ก็เพื่อนทำยังไงล่ะดูเพื่อนทำสิวันทยาฮัตยังไงล่ะหนึ่งสองสามฮึด เยี่ยมมาก ทหารอากาศเหรอ ไปไปที่อื่นดู ตรงนี้คืออะไรเนี่ย ครับ อ่ะไปไปไปนำทีม
ครับเออนั่งลงเออนั่งลงขาไขว่ห้างให้พ่อถ่ายให้หันหน้ามา
อุ้ย แม่มด
ขาไขว่ห้างขาไขว่ห้าง หันหน้ามา เดี๋ยว อ่าหันหน้ามาอ่ายิ้มด้วยดูกล้อง
แม่มดทำหน้ายังไงดูแม่มดด้วยอ่ะดู
หันมา
อาหันมาทีนี้ หันมาแม่มดทำหน้าไง แบบนั้นเหรอ ดูดีๆดูใหม่ให้ดูใหม่ให้ดูแม่มดใหม่ดูใหม่มันไม่เหมือนอ่าแม่มดทำยังไง
หันมา
อย่างนั้นเหรออาหันมาโอ้แบบนั้นเหรอ ดูดีแล้วเหรอ เฮ้ยทำไมมันน่ากลัวจังเลยล่ะออกมา
ไป
<laughs> ถอย ไปขึ้นรถไฟเลยทีนี้ไป ไปนั่งชมเมืองกัน ดูรถไฟ ไป เอาเลยแหละตู้นี้แหละตู้แรกเลย โอ้โห รถไฟ
ไปดูกลางดีกว่า
รถไฟสีสวย เอาตู้กลางเหรอ
นี่หมูหมูมา
มาตู้กลางดีกว่า เร็ว มาปิดไว้อ่ะขึ้นไป
มา
เออเอาไม่พ่อขึ้นด้วยเหรอ
พอกันด้วยเร็ว
เฮ้ยพ่อขึ้นด้วยเจ ไปแล้ว รถไฟออกเดินทางแล้ว จับดีๆนะนะโม ไปแล้ว สนุกไหมครับ โอ้โหนี่ไงแกะนะโม เห็นไหมแกะขวามือน่ะ นี่ไง
ไงมันเป็นตัวจริง
ตัวจริงไหมเนี่ย
ตัวจริงครับอันนี้ตัวปลอม
อ๋อมีตัวจริงกับตัวปลอม
โอ้
โอ้โห รถไฟยาวเลย พ้นไหมเนี่ย โชเฟอร์ฝีมือดีมากเลย อันนี้ตัวจริงไงนี่ไง
อันนี้ตัวปลอม
ตัวจริงหรือตัวปลอม
คนตัวปลอม
ตัว
เอาคนจะฟ้อง
อ๋อคนตัวปลอม
อันนี้ก็คนตัวปลอมอันนี้คนตัวจริง
ครับ นะครับ โอ้ตรงนี้มีม้าด้วย
เจ็บมามันไม่กินเลย
นี่ไงตัวจริงนะโมใกล้ๆนี่ไง
อันนี้ตัวจริง
ตัวจริงเหรอกินหญ้าอยู่ไง
มันออกมาได้ไงอ่ะ
ตรงนี้มีม้าด้วยนะโม
อะไรจับ
ม้าตัวใหญ่เลย
ที่
มีขี้ด้วยเหรอ เฮ้ย โอ้ยเต่ายักษ์นี่ไงเต่ายักษ์นี่ไง
เราเยอะ
เอ้ย ไม่เคยเห็นโอ้ยตรงนู้นมีควายดอนด้วยข้างหน้านู่นน่ะ ควายดอน
เฮ้ยมีกระต่ายด้วย
มาดูทางนี้มาดูทางนี้ควายดอนทางนี้ทางนี้ทางนี้ อันนี้มีวัว เอาละมูเห็นไหมควายดอนนู่นน่ะนี่ไงนี่ไง นี่เฮ้ย เฮ้ย ไม่เคยเห็นเลย
เยอะนี่เขาเรียกคอยโด
ควายดอน
ควายดอน ควายดอนหรือควายเผือกไง
พรุ่งนี้เรามาตรงนี้อีก
โอ้
หนูชอบ
ฮะอะไรนะ
พรุ่งนี้เรามาตรงนี้อีกหนูชอบขี่รถไฟ
เหรอครับ
ครับ
โอ้โหหมูชอบเหรอ
เนี่ย
มาแล้วถึงที่เดิมแล้วจะจอดแล้ว
ไปถึง
โอ้ ถึงแล้ว
หนูจะเปิดประตูเองแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้รถจอดก่อนอ่าเปิดครับเปิดได้ไหม
อ้าวตรงนั้นมีหนอนด้วยนะ
ไปไปไปลงไปเปิด
ไป
เฮ้ยหนอนรถไฟ
ไป ไปลงไปลงไป
แม่
ครับ
อันนี้หนอนรถไฟ
ครับ
ครับไป
อันนี้หนอนรถไฟเหมือนกัน นี่
ว้าวตรงนี้สวยจังเลย โอ้ แกะยักษ์เลยเหรอนะโม โอ้โหตัวใหญ่มากเลย นี่ไงนะโมตัวจริงนะโม เฮ้ยตรงนี้ก็มี <laughs> โม
ให้ยังไงอ่ะ
ไม่บ่ครับ
ไม่ครับ
ป้าเป็นแต่เมื่อยแต่ย่างรอบเลยบ่ครับเมื่อเนี่ย
ครับ
สนุกไหมครับ
สนุกครับ
อ่ะบ๊ายบายท่านผู้ชมบัดนี้กลับบ้านละ
บ๊ายบายค่ะ
ไว้เจอกันใหม่นะครับ
ไว้เจอกันใหม่นะคะ